ลูกแมวเริ่มกินอาหารเม็ดกินอาหารเปียกได้ตอนไหนหย่านมเมื่อไหร่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอศศินะคะจากช่อง docdogcat นะคะช่องนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลน้องแมวนะคะทั้งความรู้เทคนิคเคล็ดลับต่างๆอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงลูกแมวอยู่เนาะบางทีเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่เกิดป้อนนมมาแต่เล็กแต่น้อยเลยนะคะแล้วหรือว่าเราจะหยุดป้อนนมได้เมื่อไหร่หรือเริ่มให้ให้อาหารได้ตอนไหนนะคะหมอศศิแนะนำเลยนะคะว่าเราสามารถเริ่มให้อาหารลูกแมวนะคะได้ตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนค่ะเป็นการปรับนะคะให้เขาฝึกในการย่อยพวกอาหารที่เราจะให้ตอนเขาโตนะคะก็คือเลือกสำหรับลูกแมวอายุหนึ่งเดือนนะคะได้ทั้งอาหารเม็ดและอาหารเปียกค่ะอาหารเม็ดเนี่ยให้ผสมน้ำนะคะอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเช่นเราตักอาหารเม็ดมาหนึ่งช้อนชานะคะก็ผสมกับน้ำอุ่นหนึ่งช้อนชานะคะห้ามเอาน้ำร้อนนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำร้อนเนี่ยมันจะทำให้สารอาหารและธาตุวิตามินเนี่ยสลายหายหมดเนาะพอผสมกันแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนิ่มๆนะคะให้เราใช้เอานิ้วเนี่ยค่ะแตะแตะอาหารเม็ดที่นิ่มๆแล้วแล้วก็แปะตรงบริเวณปากใต้จมูกนะคะให้ลูกแมวฝึกเลียแล้วก็ทานเข้าไปนะคะเริ่มจากปริมาณน้อยๆได้ตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนหรือจะเลือกเป็นอาหารซองอาหารเปียกสำหรับลูกแมวอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปหรือว่าสูตรสำหรับลูกแมวหย่านมได้เช่นกันค่ะใช้นิ้วแตะที่อาหารแล้วก็มาแปะที่ปากให้ลูกแมวค่อยๆเลียทานเข้าไปค่ะ จะหย่านมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ที่อายุหนึ่งเดือนครึ่งหรือสี่สิบห้าวันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้หมอศศิไปก่อนนะสวัสดีค่ะ